จะอยากได้ฝั่งไหน ซ้าย
เลือกฝั่งไหน
เมื่อกี้แฟนผมเลือกซ้ายผมก็จะเลือกซ้ายซ้ายครับ
ซ้ายขวา
เสื้อว่าอะไรเสื้อว่าเฮียแล้วนะเกงอีก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับอุ๋มอิ๋มนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอุ๋มอิ๋ม Channel นะคะ ทุกคนแล้วก็อยู่กับน้องเอลี่ก็วันนี้นะคะอิ๋มจะมาทำคลิปกับพี่ทีมนะคะ ทุกคนตอนนี้พี่ทีมอยู่อีกห้องตรงข้ามนะคะ ก็คือน่าจะเล่นเกมอยู่แหละ ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคลิปใน TikTok หรือว่าใน Facebook ต่างๆนะคะ จะเป็นคลิปประมาณว่าจะมีแบบมีชุดอะไรให้เลือกอย่างนี้นะคะแล้วหลับตาเลือกอะไรว่าจะเลือกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่ทีมจะเลือกฝั่งไหนนะแล้วก็ชุดที่อิ๋มจะทำเนี่ยก็จะเป็นแบบชุดผู้ชายชุดผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าพี่ทีมอ่ะเลือกเป็นชุดผู้หญิงอ่ะจะแต่งตัวออกมายังไงนะคะ ทุกคนหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยเห็นพี่ทีมอ่ะแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะอิ๋มอ่ะจะทำให้พี่ทีมอ่ะแต่งตัวเป็นผู้หญิงแบบออกผู้หญิงแนวจ๋าเลยทุกคนถ้าเกิดว่าพี่ทีมแบบหลับตาอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะอิ๋มจะแกล้งนะคะอิ๋มจะแกล้งประมาณว่าต่อให้พี่ทีมอ่ะจะเลือกฝั่งซ้ายที่เป็นชุดผู้ชายใช่ไหมคะแต่อิ๋มจะทำให้พี่ทีมอ่ะใส่ชุดฝั่งขวาที่เป็นผู้หญิงให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้จะมาแกล้งพี่ทีมกันให้แต่งตัวเป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคนไปทำอะไรอ่ะ
มาตัดปกให้แม่อยู่ทำไมหรอ
ไปนี่มีเกมให้เล่น
เกมอะไร
เดี๋ยวได้รู้กัน
เกมอะไรอ่ะเธอมันถ่ายคลิปอะไรเนี่ยเอาเขินแล้วเนี่ยมันถ่ายคลิปอะไรบอกมาก่อน
ไม่บอก
เอ้าเฮ้ย
ต้องมาห้องนี้ก่อน
เดี๋ยวเขาไปได้ไหมเขาตัดปกให้แม่อยู่ที่หลัง
นับ 1 ถึง 10ยังไม่ถึง10เลย
เองทำอะไรอ่ะ
วันนี้เขามีเกมให้แต่งเล่นด้วยแหละ
เกมอะไร
มันจะเป็นเกมแต่งตัว
แต่งตัว แต่งตัวยังไง
มันจะสลับกัน เขาก็หลับตา เต็งก็หลับตา มันจะสลับกันแต่งตัว เต็งเข้าใจไหม
งง
มันจะมีชุดให้เลือกก็คือแบบ ถ้าเกิดเราหลับตาใช่ไหมเต็งก็จะถือชุดซ้ายมือกับขวามือใช่ไหม
อ่า
มันจะมีแบบถ้าสมมติอะเป็นกางเกงอย่างเงี้ย มันจะมีกางเกงผู้หญิงหรือกางเกงผู้ชายหรือว่ากางเกงแบบอื่นแบบอื่นที่เต็งอยากให้เขาแต่งตัว
อ่า
เต็งก็ถือมาสองมือใช่ไหมข้างซ้ายกับข้างขวา
อืม
แล้วเขาจะหลับตาว่าเขาจะเลือกข้างไหนระหว่างข้างซ้ายหรือข้างขวา ถ้าเกิดเขาเลือกข้างซ้าย
อ๋อคือให้เขาหยิบมาแล้วให้เธอหลับตาเลือก
ว่าเขาจะได้แต่งตัวออกมาแบบไหน สลับกันเล่นอะเข้าใจปะ
<laughs> สลับมาเล่นเอ้าแล้วเขาล่ะเขาต้องใส่ชุดอะไร
เอาก็เดี๋ยวค่อยรู้กันไงว่าเต็งจะเลือก
โอ้ไม่เอาเดี๋ยวเธอก็หาชุดให้เขาใส่เดี๋ยวนี่
ไม่ มันก็เป็นเกมเขาก็เล่นเต็งก็เล่นไง
ให้เธอเลือกคนเดียวได้ไหมอ่ะ
ไม่ มันต้องเลือกทั้งสองคน
เธอเกินไปเธอเขาแต่งตัว
ไปเริ่ม
เริ่มอะไรไม่มีชุด
เดี๋ยวเขาจะจัดชุดให้ไง
โอเค
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อิ่มก็เลือกชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันก็คือชุดนอนนี่เลยอันนี้คือชุดนอนที่อิ่มใส่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะแต่ว่าชุดของพี่ทีมจะเป็นแบบนี้ในเกมนี้นะคะอิ่มจะให้เลือก2ชุดนะคะนั่นก็คือส่วนล่างจะเป็นชุดซ้ายขวาส่วนบนจะเป็นชุดซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกกันนะคะเพราะว่าเราอ่ะปิดตาเลือกกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าชุดเราจะใส่กันเนี่ยจะแมทช์กันหรือเปล่าว่าจะเป็นแบบไหนนะคะอาจจะเป็นแบบข้างล่างเป็นผู้หญิงกระโปรงอะไรอย่างงี้ข้างบนจะเป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ทีมจะเลือกถูกหรือเปล่านะคะ
แบบนี้ถ้าเขาเลือกข้างบนผู้หญิง
ข้างบนผู้หญิง
เธอชวนเขามาเล่นแล้วเธอก็ไม่ถามเขาเลยนะเขาอยากเล่นไหมเนี่ย
จะเล่นไหมอ่ะ
เล่นครับ
อย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นชุดแล้วก็นี่ก็มีชุดพี่ทีมด้วยนะที่พี่เห็นพี่ทีมอ่ะใส่ถ่ายคลิปบ่อยๆนะทุกคนก็จะเป็นชุดแบบนี้นะ
ไม่ อ๋อคือชุดไม่ค่อยจะมีใส่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็นี่ก็จะเป็นเสื้อยีนอิมแต่เนี้ยจะเป็นของพี่ทีมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบกันนะคะว่าใครจะได้เริ่มก่อนมาพี่ทีมเป่ายิงฉุบ
เป่าเย่งชุบ อะไรของเธอเนี่ย
<laughs> นั่ง
ไม่สามครั้ง
ได้
เป่าเย่งชุบเป่าเย่งชุบ
ฉุบ สอง ได้ค่ะเริ่มก่อนก็ได้
<laughs> เย่สองไปสาม
นะ เต็งต้องเลือกแหละก็ได้แบบจะเป็นชุดใครชุดผู้หญิงผู้ชายสลับกันซ้ายขวาเลย
โอเคงั้นเธอนั่งตรงนี้
ได้
หลับตาไว้จะอยากได้ฝั่งไหน ซ้าย
ซ้าย เอาไปวางไม่เห็นเลยวะเสื้อผ้าไม่แบบอะไรวะเอาไปวาง
อ่ะอันนี้คือเสื้อนะ แล้วก็กางเกง
พร้อมยัง
กางเกง
ทำไมมันหัวเราะสะใจแบบนั้นวะ
โอเคเรียบร้อยเสื้อกางเกง
อะไรเนี่ย
นี่ไงเป็นเสื้อกางเกง
ทำไมเขาเลือกแต่เป็นของผู้ชายทั้งหมดเลยอะ
อันนี้
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ออกมาให้พี่ทีมช่วยชมหน่อยเร็ว <laughs> เจ๊กี้โคตรแมนว่าทำไมเธอน่ารักจังวะเธอใส่ชุดผู้ชายเธอยังน่ารักอ่ะ โอ้โห
หล่อครับ
เฮ้ยทุกคนดูขนาดแฟนผมใส่ชุดผู้ชายยังน่ารักอ่ะโอ้โหเกินไปปะ
ต่อไปเป็นตาของพี่ทีม
ได้ครับได้ครับ
มาทุกคนต่อไปก็จะเป็นตาของพี่ทีมนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเลือกฝั่งไหนนะต้องปิดตาให้มิดด้วยนะเพราะเมื่อกี้ตาเมื่อกี้คืออิ่มปิดตามิดเลยถึงเลือก
อะไร แล้วก็พี่ก็ปิดมิดอยู่แล้วพี่ไม่โกง
ห้ามโกงด้วยไปหัน
โอ้โหชิบหายเลยใช่ไหม ก็ว่าเดี๋ยวเธอจะเอาคลิปนี้มาไว้แบบไว้แบ็คเมย์เขาเนี่ย
ไม่ แม็กมีอะไรเต็ง
ทีหลังชวนมาเล่นก็บอกก่อนว่า
ไม่หลับตา
ไม่แอบมองพี่ถอดแว่นพี่ก็มองไม่เห็นแล้วเธอ
เลือกฝั่งไหน
เมื่อกี้แฟนผมเลือกซ้ายผมก็จะเลือกซ้ายซ้ายครับ เธออย่าหัวเราะเธออย่าหัวเราะ
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมเขาหัวเราะวะ
อย่าเพิ่งห้ามปิดห้ามเปิดตา
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดปิดอยู่
มาทุกคนเลือกฝั่งไหนซ้ายขวา
เธอหัวเราะอะไรเธอเลือกซ้าย
เปิดตาค่ะ
เต้ โอ้ยเย็นเก้ขาสั้นด้วยเย็นเก้คุณรับไม่ได้
เอาง่ายๆคือ
เธอโกงเขาปะเนี่ย
เตะคนเลือกเอง
โอ้เธอทุกคนแล้วดูดิอะไรเนี่ยเอาอะไรมาผมใส่เนี่ยดูดิเย็นเก้แล้วลายดอกนะ
ไป
มาทอชีวิต
ลุก เร็ว
กูรับไม่ได้ว่ะเย็นเก้
เร็วเร็ว
เหี้ยคลิปนี้โดนแบล็กเมย์แน่นอนเลย เสื้อไอ้เหี้ยแล้วนะเกงอีก อับอายในชีวิตอับอายที่สุดในชีวิตตีพอยังเห็นแล้วเขาอายแล้ว เดี๋ยวแดงไอ้เหี้ยสิบก็รู้ไม่ได้เธอ
โอเคทุกคน ตอนนี้พี่ดีก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ต่อไปเดี๋ยวเราไปชุดนอน
น่ารักน่ารักไหมคะ
ยังมีแฟนเป็นตุ๊ด มา
เออหัวเราะไปหัวเราะไป
ต่อไปนะทุกคนเป็นชุดนอนนะคะ ชุดนี้แหละเล่นต่อไปเลย
แล้วเขาต้องใส่ชุดนี้เหรอ โอ้โห
ไม่เชื่อเอามาขอยิงฉุบไหม3
เต็ง
รอบนะ 2
2 ใน 3
หรือ2 ใน 3นะ
จุบจุบจุบ
เปล่า ชุบ ชุบชูชุบ
จุบจุบจุบ
หลับตาต่อไปเป็นชุดนอนเนี่ยจะเป็นชุดนี้กับชุดนี้เต็งเลือกชุดไหน
รอ ซ้ายขวายัง
ซ้ายขวา
ขวา
โอเค
เฮ้ยน่าจะรอดว่ะ
เดี๋ยวเราแต่งตัวพร้อมกันเลยดีกว่าอันนี้นะเต็งเลือกขวาใช่ไหม
กันเลยเหรอ ขวา
โอเคอ่ะต่อไปเขาปิดแล้ว
อ่ะซ้ายขวา
ซ้าย อ่ะเขาจะไม่มองนะว่าเขาเลือกชุดไหนนะชุดนี้ใช่ไหมเต็งหลับตา
ได้ อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะไม่เลือกให้เตงว่าเตงเลือกชุดไหนเอามือออกมาอย่าเพิ่งลืมตาตาชุดนี้นะ หัวเราะอะไรเนี่ยอ่ะต่างคนต่างไปเปลี่ยนนะ
ติงเธอเอาชุดอะไรมาเธอมาให้เขาใส่เนี่ยเอาชุดอะไรมาให้เขาใส่เนี่ยเธอเอาไหนกล้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เตงเดินไปเดินไป เดี๋ยวเรามาเปิดตาพร้อมกันอ่ะเราเปิดตาพร้อมกันนะ1 2 3
ติง
ทุกคนเห็นดีไหม
เพื่ออับอาย
ไม่จริงๆเตงเขาเป็นคนเลือกชุดนี้จริงๆจริงๆเขาไม่ได้แกล้งเตงไม่เชื่อเตงไปดูในคลิปเลยเป็นคนเลือก
เขาไม่เชื่อ เธอแกล้งเขา
เตงเป็นคนเลือก
อุ้ยติอิ่มก็ใส่ชุดนี้นอนนะครับทุกคนแบบ เซ็กซี่มากเลย
ทุกคนคะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะก็
เธอแกล้งเขาเหรอ เอ็ม
กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 3,000 ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าอีกไปได้แกล้งคลิปอะไรพี่ทีมอีกก็
เธอแกล้งเขาเหรอ เต็ง เธอแกล้งเขาเหรอเธอ
มารอดูนะคะเขาจะพูดความจริงกับเต็งเนี่ยชุดแรกอะเต็งเลือกใส่เองแต่ชุดที่สองเขาแกล้งเต็ง
กูว่าละ กลับได้ไหม
กลับด้าน ทุกคนพี่ทีมใส่กลับด้าน
เอามาใส่ข้าวเหรออ่ะงั้นตะลุข้างหลังไหม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย